ครับขอเสียงปรบมือให้สีฟ้าหน่อยครับ
เทศกาลยี่เป็งหรือประเพณีเดือนยี่ เป็นประเพณีเก่าแก่ของล้านนา ที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 14 โดยคำว่ายี่แปลว่าสอง เป็งแปลว่าเดือนเพ็ญหรือคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งหมายถึงประเพณีวันเพ็ญเดือนสองของชาวล้านนา ก่อกำเนิดเป็นประเพณีของชาวไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญร่วมสนุกสนานไปกับพวกเราได้ณบัดนี้ เทศกาลยี่เป็งหรือประเพณีเดือนยี่ เป็นประเพณีเก่าแก่ของล้านนา ที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 14 โดยคำว่ายี่แปลว่าสอง เป็งแปลว่าเดือนเพ็ญหรือคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งหมายถึงประเพณีวันตกเดือนสองของชาวล้านนา ก่อกำเนิดเป็นประเพณีของชาวไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญร่วมสนุกสนานไปกับพวกเราได้ณ บัดนี้ สุดท้ายพวกเราขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนี่คือบทเพลงอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคนแผ่นดินของเรา
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุข สำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้า สุขทวี ซับจากผืนดิน สินจา กนที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
พวกเราภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย เกิดบนผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินที่เป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง